สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูแพรก็จะพาเด็กๆมาสรุปเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราได้เรียนกันไปในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่1เลย เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของร่างกายค่ะ ทั้งที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ส่วนประกอบของร่างกายเรามีอะไรกันบ้าง เราไปทบทวนพร้อมๆไปกับครูแพรเลยค่ะ ใบหน้าค่ะ นี่คือหูค่ะ นี่คือตาค่ะ นี่คือจมูกค่ะ นี่คือปากค่ะ แขนค่ะ มือ ขา แล้วก็เท้านะคะ เรื่องที่2ที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำความสะอาดร่างกายค่ะ ก็จะมีการอาบน้ำ เราอาบน้ำเพื่อที่จะทำให้ร่างกายสะอาด เพราะในแต่ละวันเราทำกิจกรรมต่างๆ ร่างกายของเราจะมีเหงื่อตามตัว ส่งผลให้เกิดกลิ่นตัวนะคะ ถ้าเราอาบน้ำทำความสะอาด ตัวเราก็จะหอมยิ่งขึ้น แล้วก็จะไม่มีกลิ่นตัว จะไม่มีเชื้อโรคอยู่ตามตัวเราด้วยค่ะ ต่อไป การสระผม เด็กๆจะต้องหมั่นสระผมทุกวัน เพื่อที่ผมเราจะได้ไม่เหม็น แล้วก็ หอมมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญเลย เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันทุกวัน อย่างน้อยวันละ2ครั้งนะคะ เพราะว่าบางทีเราทานอาหารหรือดื่มนมเข้าไป มันจะมีเศษอาหารหรือเศษนมติดอยู่ตามซอกฟันค่ะ อาจส่งผลให้เกิดฟันผุและมีกลิ่นปากด้วยค่ะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องหมั่นแปรงฟันเพื่อที่ปากเราจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็น และฟันจะได้ไม่ผุค่ะ เรื่องที่3 การป้องกันอันตรายต่อร่างกายค่ะ อย่างแรกเลยคือการเดินขึ้นลงบันไดนะคะ เด็กๆอย่าลืมจับราวบันไดด้วยทุกครั้ง ไม่วิ่งเล่นขึ้นลงตรงบันได และไม่ผลักเพื่อนเวลาเดินขึ้นลงบันไดค่ะ เพราะอาจทำให้สะดุดล้มและเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นถ้าเด็กๆทำน้ำหกลงที่พื้น เด็กๆต้องหาผ้ามาเช็ดไม่ให้มันเปียกนะคะ เพราะว่าคนอื่นเดินผ่านตรงที่น้ำหกอาจทำให้ลื่นล้มได้ค่ะ และที่สำคัญเลย เด็กๆหลายคนชอบเอานิ้วมือไปแหย่ตรงที่ปลั๊กไฟ อันตรายนะคะ เด็กๆไม่ควรเอามือไปแหย่เล่นตรงปลั๊กไฟ เพราะว่าจะทำให้ไฟดูดหรือไฟช็อตได้ค่ะ เป็นไงกันคะ เรื่องที่เราได้เรียนรู้กันไป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตามด้วยนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้ เรียนรู้ได้ความรู้ไปกับการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ และสนุกไปกับกิจกรรมค่ะ สำหรับวันนี้ครูแพรก็มีเรื่องมาฝากเด็กๆแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ